สวยไหมคะ <laughs> ไม่ใช่กระดาษนะคะ แต่เป็นแต่เป็น ไม้ประดับของจริง มีชีวิตเหมือนคนเรานะคะ ไม่ใช่กระดาษเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการเจริญเติบโตนะคะ มัน มันไปโดยอัศจรรย์นะคะ เนี่ย ใบคุณสังเกตได้เลยนะคะ ว่าใบคุณดูที่ใบก่อนนะคะ ต้นไม้จะทุกอย่างทุกชนิด คุณดูที่ใบ ถ้าใบของเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะผลิตอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้ดี แล้วจะนี่แหละค่ะ ผลงานของเขาที่ออกมานะคะ เอ่อสวยมากเลย ไม่ใช่กระดาษนะคะ ของจริงค่ะ นี่แหละค่ะ ความวิเศษของ RD สองห้าห้าหนึ่ง ของ Dr. Gon Sukkasem นะคะ เออยังมีอีกค่ะ ยังมีอีก อันนี้เฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้านี่ดิฉันกำลังจะ หาสีหลากหลายนะคะ แต่อันนี้สีขาวเพราะว่าเขาจะอยู่คู่กับไม้ประดับ ด้วยกัน เดี๋ยวจะหาสีมาแซมใหม่นะคะ เอามาปลูกขยายพันธุ์อีก เดี๋ยวจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Dr. Gon นี่แหละค่ะ แต่เฟื่องฟ้าเขาง่ายนะคะ ง่ายปลูกง่าย ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ บริเวณบ้านของดิฉัน
เราจะบอกเคล็ดลับได้ยังว่า
อ๋อได้แล้วค่ะ ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะคะ ว่าความวิเศษของ RD สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย ของเขาเนี่ยดีจริงๆนะคะ ดีใช้สำหรับไม้ดอกไม้ประดับในบริเวณบ้านของเราทำให้บรรยากาศบ้านของเราสดชื่นนะคะ ถ้าท่านสนใจหรือ เชื่อในสิ่งที่คุณเห็นอยู่ที่ดิฉันได้บอกเล่าเนี่ย เชิญติดต่อได้นะคะ ดิฉันจะ ดีใจมากเลยค่ะนะคะ ว่าโอ้โหประโยชน์ของ ไม้ดอกไม้ประดับหรือ RD สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยมีมากมายหลายประการนะคะ นอกจากจะทำให้เราอารมณ์ดี ไม่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณของเรานะคะ ไม่มีสารพิษนะคะ ลูกหลานของเราไม่ต้องกลัวค่ะ วิ่งได้สบายมากนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ของดิฉันค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ คุณแดงค่ะ นะคะ
แม่เผยเผยความลับตอนสุดท้ายเลยเนาะ
<laughs> แหมถ้าเผยตอน ต้นๆนี่คุณก็เมื่อก่อนนี้การดูแลสวนดอกไม้หรือไม้ประดับของเราเนี่ยยากมาก ซึ่ง จะจะพบแต่ปัญหานะคะ มีตัวหนอน มีแมลงที่มันเป็นพิษต่อร่างกายของเรา มันจะมาอยู่เสมอนะคะ หรือตัวบุ้ง ต่างๆจะทำให้เกิดผื่นคันนะคะ เป็นอันตราย ต่อร่างกายของเราและเด็กๆลูกหลานของเราด้วยนะคะ ที่อยู่ในบ้านของเรา มันมันจริงๆนะคะ แต่วันนี้ดิฉันได้พบผลิตภัณฑ์ ซึ่ง ได้ผ่านการวิจัยมาแล้ว จาก ดร.กร สุขเกษมนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราและ ลูกหลานของเรา จะทำให้บรรยากาศในบ้านของเราเนี่ยสดชื่นนะคะ วิธีใช้ง่ายๆค่ะ สมัยก่อนนี่เราจะต้องผสมสารเคมีนะคะ ใส่ลงไปในถังกลิ่นก็เหม็นนะคะ เหม็นมาก อากาศก็เป็นพิษนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะคะ ของ ดร.กร RD สองห้าห้าหนึ่ง ไม่เป็นอันตรายต่อ ชีวิตของเราและลูกหลานของเรา และจะเพิ่มบรรยากาศในบ้านของเราเนี่ยให้สดชื่นอยู่เสมอนะคะ วิธีใช้ง่ายมากค่ะ ดิฉันใช้ ช้อนชานะคะ เพียงนิดเดียวนะคะ เพียงครึ่งหนึ่งนะคะ เทลงไปแล้วเราใส่ในถังตัวนี้ของเราเลย นะคะ ห้าซีซีนะคะ ห้าซีซีต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะคะ แต่อันนี้เราเล็กน้อยนะคะ เราใช้นิดเดียวนะคะ เพียงครึ่งช้อนกาแฟของเรานี่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงว่าซีซีบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ว่าซีซีคืออะไรนะคะซีซีคืออะไร ไม่เข้าใจ แต่ทีนี้เรามาเอาเห็นๆเลยนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยง่ายมากนะคะ เพียงแค่เราใช้ช้อนชาหรือช้อนกาแฟของเรา นำตัวยาเอ่อ เอ่อกรดอะมิโนตัวนี้นะคะ โปรตีนอะมิโนของดร.กรเนี่ย ผสมลงไปในน้ำนะคะ ง่ายมากค่ะ หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ย โอ้โห ดิฉันพบเลยค่ะ ดอกไม้นะคะ มีดอกไม้ มีใบไม้ของเราเนี่ย ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย มันแปลกนะคะ แปลกมากเลย จากที่เคยเห็นมาจะพบว่ามีใบแห้งบ้าง มีตัวบุ้งตัวหนอนมาเกาะนะคะ ไปถูกแล้วโอ้โหคันมากเลยค่ะ ลูกหลานของดิฉันนี่ขึ้นผื่นต้องหายามาทา นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาชมนะคะว่าความวิเศษ ของ RD สองห้าห้าหนึ่ง ของ ดร.กร สุขเกษม ซึ่งได้ผ่านการวิจัยมาแล้วเนี่ย จะประสบผลสำเร็จเพียงใดนะคะ ถ้าท่านผู้ชม ได้ชมแล้วจะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่ดิฉันจะพาไปพิสูจน์เลยค่ะว่าบรรยากาศรอบๆบ้านของดิฉันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมสวนกุหลาบของดิฉันก่อนนะคะ ซึ่งดิฉันรักมากนะคะ เป็นดอกไม้ที่ดิฉันนี่ประทับใจมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบอันนี้จะเป็นกุหลาบไทยๆนะคะ ท่านผู้ชมอยากเห็นหรือยังคะ เชิญค่ะ เอ่อบรรยากาศภายในบ้านของดิฉันเนี่ยสดชื่นนะคะ ซึ่งซึ่งจะ เอ่อ มากมายเลยนะคะเนี่ยมีใบไม้มี เขียวขจีไปทั่วเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันจะฉีดพ่นอยู่เสมอทุกวัน ทุกๆวันนี้ดิฉันจะรดน้ำนะคะ แล้วอาทิตย์ละครั้งค่ะดิฉันใช้เพียงแค่อาทิตย์ละครั้ง อันนี้คือเป็นใบแก้วนะคะ ดอกแก้วซึ่งหอมมาก แต่เดี๋ยวนี้มันมันมันไม่ค่อยออกดอก เพราะว่ามันอยู่ในที่ร่มไม่พบแดด แต่ว่าที่ปลูกไว้เนี่ยเพราะว่าให้ช่วยบรรยากาศในบ้านนะคะ จะพบว่านะคะ พบที่ใบของมันเลยนะคะนี่ เป็นมันเงาสวยงามมากนะคะ ไม่มีตัวแมลงเลย จะมากัดหรือจะมากวน หนอนก็ไม่มีนะคะ อ่าชมได้เลยค่ะ อันนี้ต้นแก้วนะคะ ดอกแก้วหอม ต่อไปเป็นต้นตะไคร้นะคะ เอ่อ นอกจากว่าบ้านของเราจะเป็นที่อยู่อาศัยของของเราแล้วนะคะ นี่ยังพบตัวนี้เลยค่ะ ต้นตะไคร้ค่ะ ไม่ใช่กินอย่างเดียว ยังเป็นที่อาศัยของนกด้วยค่ะ รังนกค่ะ
จะไปยุ่งกับมัน
อย่ายุ่งกับมันนะคะโอ้ยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหก เดี๋ยว
เราจะได้
เออ
เออช่วยช่วยช่วยบ้านเขา
ค่ะ เอ่อ ทุกๆวัน
ปล่อยปล่อยเขาธรรมชาติ
เออ เนี่ย เห็นไหมคะว่า
เขาจะได้มาอาศัยอยู่ด้วย
จะ
เพราะวันเพราะว่ามันไม่มีสารพิษ
จะ
อ่า
ไม่มีสารพิษค่ะ ไม่มีเลย ขนาดต้นตะไคร้นะคะ
บ้านเรา
ยังรังนกยังมาทำรังค่ะ <laughs> วิเศษมากนะคะ
แสดงว่า
เออ
บรรยากาศอากาศมันดี
จ้ะ เออ จะมีนกนะคะ นกบินมานะคะ
อ่า
เจ้าของรังมันอะ
ครับอ่าอ่าให้เขาได้อาศัยด้วย
มาทุกวันนะคะ
แสดงว่าบ้านเราร่มเย็น
<laughs> เออ ถึงแล้วค่ะ เชิญค่ะ อันนี้คือดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบที่ดิฉันได้ดูแลไว้นะคะ เอ่อ ท่านจะเห็นว่า สวยงามมากเลยนะคะ
โอ้ดอกเต็มเลยเนาะโอ้ดอกเริ่มออกกัน
อุ้ย พอ พอ เนี่ยนะคะ ดิฉันจะแต่งกิ่งอยู่ประจำ พอออกปุ๊บ บางทีก็เอาดอกของเขาเนี่ยไปใส่แจกันนะคะ ใส่แจกัน เอ่อ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมี เอ่อ มีเพื่อนบ้านมาแวะที่บ้านเขาจะชมประจำว่า โอ้โห หอม หอมดอกอะไรเนี่ยนะคะ มันจะส่งกลิ่นไปทั่วเลยค่ะ พอเปิดประตูปั๊บ มันจะหอมนะคะ สดชื่น หอมเย็นๆนะคะ นี่อันนี้ สวยงามมาเป็นกุหลาบไทยนะคะ หายากนะคะ กุหลาบไทยกลางกรุงเนี่ย
โอ้นี่ดอกดอกก็ทุกทุกต้นเลยนะเนี่ยเนาะ กำลังเริ่ม
โอ้ เนี่ยค่ะ นี่
กำลังเริ่ม
เออ
อืม
นี่ค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ
อืมเริ่มแล้วเริ่ม
แต่คนปลูกไม่สวยเหมือนดอกไม้นะคะ <laughs> สวยค่ะสวยค่ะ
สร้างบรรยากาศให้สวยงาม
สร้างบรรยากาศนะคะ สวยมากเลย นี่ไงดอกตุมๆกำลังจะไอ้
อ่านี่ก็เนี่ยดอกตูมๆโอ้ออกทุกต้นเลยเนี่ยเนี่ย
จ้า ค่ะ
อืมปกตินี่ดอกกุหลาบให้ออกง่ายๆนะ
โอ้โห
อืมแสดงว่าดูแลรักษาดีอ่าใช้อาดีเนี่ยเนาะ
ค่ะ จ้านี่แหละความวิเศษของ RD สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ โอ้ยังมีอีกนะคะ มีหลายสี
อืม
อันที่จริงเนี่ยกุหลาบไทยเนี่ยมันหาไม่ง่ายนะคะสำหรับในเมืองกรุงของเรานะคะ แต่ดิฉันได้ดูแลและขยายพันธุ์อยู่เสมอนะคะ มีหลายต้นเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากได้มาขอได้นะคะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ดอกกุหลาบที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ที่ขายกันอุ้ยดอกละยี่สิบ ค่ะ
อ๋อดอกมะลิ
นะอันนี้ดอกมะลิค่ะ นอกจากจะกุหลาบแล้วยังมีมะลินะคะ ท่านผู้ชมมาสังเกตใกล้ๆค่ะ
โอ้นี่ดอกก็เลิกเลยเนาะดอกใหญ่มากเลยดอกสวย
จะพบว่า ที่บานแล้วนะคะ บานแล้วนี่ แล้วยังมีดอกตุมๆอีกเยอะนะคะ นี่นี่แล้วใบนี่จะเป็นเงามันสวยงามมากเลย ไม่มีแมลงเลยค่ะ จะมีบ้างก็ส่วนน้อยนะคะ อันนี้คือจะออกเป็นช่อและเป็นพวงสวยงามมากเลย เวลาเรามามาที่หลังบ้านนะคะ เวลาเราเครียดหรือเราไม่สบายใจนะคะ เราจะมาที่สวนของเราได้เลยนะคะ
หลังบ้านก็ดูเราเปิดประตูหลังบ้านก็สดชื่นว่าเห็นดอกไม้แล้ว
หอมไหมคะหอมไหมคะ คุณเปิดประตูเข้ามามามาเที่ยวบ้านดิฉันนี่หอมไหมคะ
โอ้ดอกดอกเข้าทั้งบ้านเลยนะ
<laughs> เออ ได้เลยนะคะ เนี่ยถ้าถ้าผู้ชมอยากจะมาชมหรือมาดูต้นกุหลาบไทยๆที่มันหายากเนี่ย
สีขาวก็สวยนะคะนั่นน่ะสีขาวอะสวย
มาเลยค่ะ
เออ
ดิฉันยินดีต้อนรับ อ๋อ เดี๋ยวจะบอกให้ลืมไป มีกล้วยไม้ด้วยนะคะ จะคุณจะเห็นได้ว่าลำต้นของกล้วยไม้นะคะ เนี่ยลำกล้วยเนี่ยเนี่ยเอ่อซึ่งเขาเรียกว่าส่วนนี้คือกล้วยนะคะ มันจะอยู่ที่ลำต้นของมันเนี่ย จะอวบนะคะ
เริ่มเริ่มอวบ
ผิวสวยเนาะ
เริ่ม
ผิวสวยมาก
ตามลำต้นมันสวย
เออพอมาใช้ตัวนี้เนี่ยเริ่มเริ่มเจริญเติบโตดีเนาะโอ้ตัว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสนใจติดต่อได้ที่ไหนคะ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
อ๋อ เอ่อเดี๋ยวนะคะ เรายังไม่บอกค่ะ ยังไม่บอก เราจะอุบไว้ก่อน
โอ้ยังไม่บอก
<laughs> เราจะพาท่านชมสวนก่อนนะคะ
หาซื้อที่ไหนมันก็หาซื้อไม่ได้มันหายากมากเลย
อ๋อ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก คุณจะเห็นได้ไหมคะ นี่นี่นี่ดูรากนะคะ
สนใจแล้วแหละว่าจะว่าต้องมาใช้ยังไงเหมือน
รากของกล้วยไม้นะคะ เขาจะ
เหมือนบ้านของพี่เขาเนี่ยเนาะ
เขาจะเออแข็งแรงมากเลยค่ะ ดูได้เลย เขาจะซึมซับ
ชื่นนะนะ
สดชื่นค่ะ สดชื่น แตกใหม่แล้วค่ะ แตกใหม่แล้ว หลังจากที่โทรมมานานนี้ฉันไปเจอข้างทางค่ะ ที่เขาทิ้งไว้แล้วน่ะ เอามามัดนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแตกใหม่แล้วค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ติดตามดูตลอดเลยหา
บางคนเขาก็ว่า โอ๊ยมันตายแล้วจะเอาไปทำไม
ซื้อยาก
อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปเลี้ยงดูสักพักว่าถ้าตายก็ตายไป แต่ทีนี้ไม่ตายนะคะ นี่นี่
แตกใหม่แล้ว
นี่แตกใหม่แล้วค่ะ
สดชื่นขึ้นมา
แต่ต้องใช้เวลาหน่อย แต่แต่เยี่ยมมากเลยค่ะ สีขาวค่ะ สีขาว มาดูกุหลาบสีขาวกันเนาะ
อืมเห็นแล้ว
นี่ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ สวยไหมคะ สีขาวนะคะ เอ่อ
รู้สึกแกสวยเหมือนคนปลูกเลยนะ
อู้ตาย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดอกกุหลาบ
ชื่นใจชื่นใจ
ดอกกุหลาบดอกใหญ่เท่ากับหน้าคนปลูกเลยนะเนี่ย
นี่
ดอกสวยด้วย
นะ
แหมนี่ได้มา
เอ่อชมใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้กุหลาบไทยนะคะ
มาเยี่ยมชม
เยี่ยมชมสวนดอกกุหลาบ
สีสดใสเลยนะคะเนี่ย
กันเนี่ย อันนี้กุหลาบไทยแท้ๆเลยนะคะ
กุหลาบเขาเรียกว่ากุหลาบมอญใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่กุหลาบมอญนะคะ ส่วนใหญ่นี่จะได้พบตามชนบท
อืม
เอ่อ
มีที่พื้นที่น้อยก็ปลูกได้นะคะ
นะคะ อู้ได้ค่ะได้ค่ะ ได้สบายมากเลย
อืมมีดอก ดอกมะลิ
นะคะ ดอกมะลิเออดอกมะลินี่ดิฉันจะ เก็บนะคะ ใส่ถ้วยน้อยๆไว้ที่หิ้งพระอยู่ประจำ นะคะเพราะว่าจะออกตลอด
ค่ะ
หลังจากที่ฉีด เอ่อด้วยสารบำรุงต้นของ RD สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ ดอกจะไม่ขาดเลยค่ะ เราจะใช้อยู่ในห้องพระประจำเก็บแล้วก็ใส่ในถ้วยนะคะ
ออกตะดอกแล้วใช่ไหมดอกมันออกตลอดนะ
เอ่อ คุณคุณจะพบได้นะคะเนี่ยเนี่ยเป็นกุหลาบไทยนะคะ
เออสวยเนาะ
กุหลาบไทยค่ะ
อืม
ท่าน
นี่ดอก
ปลูกยากมันไม่ค่อยติด
นี่ดอก นี่ดอกออกกำลัง
อืม
ตุมๆเต็มไปหมดเลยเนาะทุกต้นเลย
นี่ไงคะ
ออกดอกออกดอก
นี่อ่าคุณดูใกล้ๆนะคะเนี่ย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 
อืม
ปกติมันปลูกยากเนาะดอกกุหลาบเนี่ย
เนี่ยค่ะอันนี้ ตูมใหญ่เตรียมบานอันนี้ก็ลองลงมาอันนี้ดอกเล็กๆนะคะตูมเล็กๆเนี่ยกำลังโผล่นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย
ดูนี่ลำต้น
โอ้โหเดี๋ยวดิฉันต้องกลับไปปลูกบ้างนะคะเนี่ยพูด
มันจะไปปลูกที่บ้านมั้ง
อุ้ยมาขอได้เลยค่ะแต่ขอได้เลยดิฉันไม่หวงค่ะ
จะไปต่อกิ่งเนาะเนี่ยดูที่ลำต้นนะเนี่ยสวยมากลำต้นต่างกันเนี่ย
ค่ะ บางบางทีนะดิฉันใช้ใช้ดินนะคะใช้ดินเนี่ยใส่ใส่ในถุงดำ
ผิวสวย
ดินอะไรก็ได้ใช่ไหมคะปลูกเนี่ย
นะคะ อ๋อได้ค่ะบางทีเราใช้เนี่ยเนี่ยเราตัดปุ๊บ
ค่ะ
สมมติเราตัดอย่างนี้ปุ๊บ รีบเสียบลงไปเลย
อ๋อ
อ๋อปลูกง่าย
เพราะเพราะว่าเนื้อเยื่อของเขายังใหม่อยู่
อ๋อค่ะ
แค่นะคะ
อืม
เสียบลงไปได้เลยแล้วเราก็รดน้ำนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้
อืม ค่ะ
อาร์ ดี นะคะ
ค่ะ
ให้ให้เขาแตก แตกแอร์ยอดใหม่ก่อน
อ๋อค่ะ
ให้แตกยอดใหม่นะคะ
อ๋อ
พอแตกยอดใหม่สักประมาณ เอ่อเอาเอานี่เนาะเอาง่ายๆสักหนึ่งนิ้วนะคะ
ค่ะ
ใช้ อาร์ดี
บ้านดิฉันไม่มีเดี๋ยวอีกหน่อยดิฉันต้องไปหามาปลูก
โอ้ยได้เลยไม่ต้องหามาเอาที่นี่เลย
ตามตามคุณ อ๋อเหรอคะโอ้
มาเลย ไม่หวงค่ะไม่หวง
ใจดีด้วยนะเนี่ย
<laughs> ช่วยช่วยกันนะคะช่วยกันกระจายพันธุ์ไปมันหายาก
ไม่สวยธรรมดา ไม่สวยและใจดีอีกต่างหาก
โอ้ค่ะ
เอ่อ พันธุ์พื้นเมืองหายากกลิ่นจะหอมนะคะ
โอ้ค่ะ สวยสวยธรรมชาตินะคะ
ชื่นใจพอเปิดประตูมาปุ๊บนี่โอ้โหหัวใจนี่บานเลยนะคะ
ไม่น่าเราเห็น
แล้วพอ
คุณ
พอเวลาเราเตรียมดินนี่เตรียมยังไงคะเตรียมดิน
คุณคุณแจ๋วทำไมทำไมดูสวยสดชื่นเพราะมี
ค่ะ
ดีนี่เองเนี่ย
แหมเวลาเครียดขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เปิดประตูหลังบ้าน
เปิดเปิดประตูหลังบ้าน
อืม
โอ้โห หายค่ะ ผ่อนคลายได้อารมณ์ดีประโยชน์ของดอกไม้คือดอกไม้กับมนุษย์แล้วก็
อ๋อ อ๋อ คู่กันเนาะ
คู่กันค่ะ
อืม
ถ้าไม่งั้นโลกไม่สร้างสรรค์มาว่ามีดอกไม้มีมนุษย์นะคะมีต้นไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเออ
นะคะ
ดีจัง
เอ่อ
ค่ะ
เอ่อดอกมะลิค่ะดอกมะลิชมดอกมะลิหรือยังคะ นี่แหละค่ะเนี่ยจะขาวพลุไปทั่วเลยนะคะ
อืม
อ่าชมชมได้เลยค่ะชมได้เลย
โอ้โหดูดอกเลยนะ สนใจได้แต่ RD สองห้าห้าหนึ่งนี่ติดต่อได้ยังไงนะคุณยังไม่บอกเลยอะหาซื้อยาก
เอ่อ ยังค่ะเพราะยังพาชมสวนยังไม่ยังไม่ทั่วเลย
อื
<laughs> นอกจากสวนกุหลาบแล้วเรายังมีอีกนะคะ
ม
เดี๋ยวตามฉันมาเลยค่ะ
อืมโอ้เดี๋ยวต้องต้องสนใจต้องต้องสอบถามคุณคุณแจ๋วมั่งนะเนี่ย
<laughs> เนี่ยสวยงามมากเลย หอมนะคะ หอมจะหอมไปทั่วบริเวณเลยค่ะ การดูแลสวนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวแมลงนะคะ มีตัวแมลงตัวบุ้งตัวพืชเออที่มันมารบกวนพืชของเราเนี่ย มันจะมาอยู่เสมอ คุณสังเกตที่ใบเลยนะคะ จะไม่พบเลยว่าจะมีตัวหนอนหรือตัวแมลงใดๆมากัดกินใบนี่จะสวยนะคะ เรียวยาวนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ
โอ้
ดูดีๆนะคะ บางทีอาจจะเห็นเลขด้วยค่ะ <laughs> ค่ะเเห็นไหมคะ
อ๋อเหรออ๋ออย่างนั้นเลยเหรอคะ โอ้
ออกดอกแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
นี่ดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่
มีทุกต้นเลยนะคะน่ะ
อุ้ยกำลังออกนะคะ ดูดูได้เลยค่ะ
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปกติมันออกยากไหมคะเนี่ยดอกเนี่ย
อู้ยากค่ะ
โอ
ถ้าเขาไม่สมบูรณ์จริงๆเขาจะไม่ค่อยออก
้ เหรอคะ
จะมีแต่ใบ
อ๋อ
ค่ะค่ะ แต่ทีนี้โอ้โหดิฉันพบความวิเศษของ
โอ้
อาร์ ดี นะคะสองห้าห้าหนึ่ง
โอ้
โอ้โหดิฉันนี่เยี่ยมเลยค่ะดิฉันบอกโอ้โหมันจริงๆด้วยนะคะ
ตัวเดียวจบเลยเนาะ
สมกับที่ว่าเราได้ไปพบผลิตภัณฑ์อันนี้ซึ่ง
คุณไปพบเจอที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อที่เอ่อที่สวนทุเรียนนะคะ
อ๋อ
สวนทุเรียนที่เมืองจันทร์
อ๋อ
ไปพบเลยนะคะเขาบอกว่าดรกรเขาวิจัยมาแล้ว
อ๋อเหรอคะโอ
ค่ะ เขาวิจัยมาแล้วนะเขาผ่านการวิจัยของเขามาเรียบร้อยแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
้ ค่ะ
ค่ะเออ
โอ้อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ลองค่ะลองลองลองได้เลยนะคะ
โอ้ อ่า
ซึ่งเห็นจากของจริงแล้วเอ่อคุณลองเลยนะคะท่านผู้ชมคะลองลองนะคะนิดเดียวไม่ไม่ไม่มากเลยนะคะ
ประหยัดด้วยเนาะ
ค่ะอ่าอันนี้เป็นต้นพุทรานะคะต้นพุทราดิฉันได้ไปเที่ยวเที่ยวที่ตลาดไปพบว่าโอ้ต้นพุทรากลางกรุงของของของคุณณัฐวุฒินะคะดิฉันก็เลยลองนำมาทดลองดูบ้างปลูกนะคะเห็นผลค่ะออกดอกแล้วเนี่ยอา
โอ้ โอ้ดีจังเลย
เนี่ย
ดีนะ
ไอ้ต้นนี้เดียวมันออกดอกแล้วเนาะโอ้
อุ้ยออกดอกแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะเนี่ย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 
โอ้นี่นี่เออโอ้โห
โอ้โหเนี่ยออกดอกละ
อืม นี่
เดี๋ยวฉันจะรอชิม
เออเอานี่นี่ทำตามณัฐวุฒิเลยเนาะอืม
<laughs> ค่ะเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห
ดิฉันทดลองดิฉันชอบชอบทดลอง
ทดลองเลย
โอ
นะคะ
เออ้
เห็นไหมคะสวยงามมากเลย
เออ
อือหือ
นี่
เนี่ย
ของคุณณัฐวุฒิอะไรเขาก็ได้ผลดีเนาะเห็น
โอ้
ค่ะ
ดูใน YouTube อยู่อะ
อืมโอ้
นี่
ค่ะ
ดอกนะคะออกตั้งแต่นี่
โอ้ดอกก็ อืมเนี่ย
โอ้โห
เอ่อกิ่งแยกเลยนะคะกิ่งแยกจนถึง
ใช่กิ่งแยกนี่กิ่งแยกนี่ออกแล้วนี่เนี่ยนี่ผลผลอาดีแล้วนะเนี่ยเนาะ
กิ่งหลักเลยนะคะ นี่ อาดีค่ะถึงยอดเลย
โอ้ใช้ใช้ใช้ตามเลยนะใช้ตามคุณณัฐวุฒิเลยเนาะ
ตามเลยค่ะใช้ใช้ตามเลยเขาเพราะเขาแนะนำยังไงดิฉันทำอย่างไรแล้วก็มาอ่านที่
โอ้ โอ้ โอ้โอ้เห็นผลจริงนะเห็นผลจริงอ่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม สวยค่ะ สวยสวยนะคะ
เออ
นอกจากสวยเรายังจะได้กินอีกนะคะ
เราได้กินอีกแล้ว
ค่ะ เอ๊ะ พุทราพันธุ์นมสดนะคะนมสด
<laughs> นมสดนมสดอืม
ถ้าจัมโบ้นี่ใบจะใหญ่นะคะ
เอ๊ะแล้วแล้วฉันอยากได้มาแล้วสนใจยังไงคะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวยังไม่บอก
ยังไม่บอกอีกแล้วโอ้โห
พาชมดอกไม้ อุ้ย
ยากจังเลยนะ
ถ้าบอกไปแล้วมันก็ หืม นะคะ ชมต่อดีกว่านะคะ
อืม
อันนี้คือมะขามป้อม
อ๋อ
หายากมากนะคะ ต้นมะขามป้อมเนี่ย
อืม
อ๋อ
นี่ยังอยู่ในกระถางอยู่เลยเนาะยังไม่ได้ลงดินเลย
ค่ะ ค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมแล้วเพราะว่า
เตรียมอ๋อ
เขาเขาโตพอที่จะลงดินได้ละ
อ่า
อืม
อ่า คุณสังเกตได้เลยนะคะ หลังจากพ่นอาดี
อืมโอ้ใบแตกยอดใหม่
เอ่อ แตกยอดนะคะ นี่ไงคะ
อ๋อ
อืมอืม
ใบเล็ก ใบใหม่ ยอดใหม่
อ๋อค่ะ
นะคะ มะขามป้อมทุก เอ่อ ท่านผู้ชม เคยได้ได้รับชิมหรือยังคะ เอ่อมันจะ
เป็นยามีประโยชน์
เป็น มันเป็นยาสมุนไพรนะคะ มีประโยชน์ เรามีต้นเดียวเนี่ยเรา โอ้โห เวลาเขา ขยายลูกหรือว่าผลของเขาเนี่ยจะเยอะมาก กินแล้วจะชุ่มคอ
อืม
เจ็บคอนี่กินได้เลย
มีวิตามินซีสูง
มีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ ประโยชน์ค่ะ ประโยชน์นะคะ เนี่ย
ของไทยๆเนาะ
ของไทยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่บริเวณบ้านของดิฉันไม่มีอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า อ่า แล้วเดี๋ยวไปชม อีกค่ะ เดินมานะคะ ยังยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้จะพาไปชมสระน้อยๆนะคะ เออ
ปลาด้วย
โบมีค่ะ มีสระน้อย มีปลานะคะ มีปลาด้วยนะคะ อย่าดังนะคะ อย่าดังเดี๋ยวปลาก็ไม่ให้ดู
เราจะกลัวปลาตกใจ
กลัวปลาตกกระจายตกใจตกใจ
โอ้
อ่า
โอ้ปลาหางนกยูง
หางนกยูงค่ะ เอ่อ ดิฉันใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของ Dr. Gon เนี่ย หยดลงไปที่
อ๋อหยดลงไปอ๋อจะเพิ่ม
ค่ะหยด เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะคะ
อืม
แล้วก็ไปขยายดินที่มันอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะเพิ่มออกซิเจนในดิน
อืม อืม
แล้วไปไหนล่ะคะทีนี้ดอกบัวนะคะ ดอกบัวเขาได้ของดี ปลาก็ไม่ตายนะคะ
อ่า
เดี๋ยว
ของดีก็มีดอกเลย
อย่าดังนะคะ เดี๋ยวจะให้อาหารค่ะ เดี๋ยวคุณดูเห็นเห็นเลยนะคะ ว่าความวิเศษของอาดี
อันนิดเดียวพอโอ้โห
นี่ นะคะ มาแล้วมาแล้วพากันมาเลยค่ะ เอ่อ ออกซิเจนในน้ำมันจะเพิ่มนะคะ เพิ่มออกซิเจนในน้ำแล้วปลาไม่ตายนะคะ ปลาจะมีสีสวย เพราะว่าเขามีสุขภาพที่ดีนะคะ เอ่อมีน้ำมีน้ำที่สะอาด เพราะว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่จะช่วยนะคะช่วย
เพิ่มออกซิเจนเนาะ
ค่ะเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะคะ เอ่อเดี๋ยวนิดเดียวนะคะ คุณ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็สิ่งที่มีชีวิตนะคะ RD สองห้าห้าหนึ่ง ไม่เป็นอันตรายนะคะดูดูที่ใบของใบของดอกบัวเลยค่ะ
ไปมันเลย
โอ้ใบเป็นมันนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะนิดเดียวนะคะ อย่าใส่เยอะเพราะว่า โมเลกุลเนี่ยมันจะแตกกระจายไวมากนะคะ นิดเดียวครึ่งคือนิดเดียวนะคะครึ่งนิดนิดนะคะ ใส่ลงไป เห็นไหมคะไม่ตายนะคะไม่ยังมีชีวิตอยู่ได้เออวิ่งกันสนุกเลยค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนเรามียาดีกินนะคะ
วิเศษจริง
วิเศษจริงๆแล้วใบเนี่ยเนี่ยดูคุณสังเกตดูที่ก้านบัวนะคะจะแข็งแรงเนี่ยเนี่ย
ยาวด้วยเนาะ
ยาวค่ะจะส่งก้านเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยส่งก้านที่ใบเนี่ยเนี่ย สวยงามมากนะคะ
อืม
อันนี้สีขาวค่ะ สีขาวสวยงามนะคะ
อันนู้นก็กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะกระถางเลยนั่นเนี่ย
เอ่อดอกตูม ดอกตูมก็จะจะเตรียมขึ้นมาอีกแล้วค่ะจะโผล่ละนะคะ
อืม
เหมือนเหมือน เหมือนว่าเตรียมละเอ่อดอกนี้หลุดไปดอกใหม่ก็จะขึ้นมา
โอ้
จะไม่จะไม่ไม่นั่นเลยค่ะ
โอ้
จะเป็นระยะระยะของธรรมชาติของเขานะคะหลังจากที่เขา สมบูรณ์นะคะ เนี่ยคุณจะพบได้เลยว่า เอ่อ ที่ที่โคนฐานของ ดอกบัวเนี่ยมันจะมีมีดินนะคะที่เขาใช้ปลูกดินนี่จะฟูนะคะอยู่ในน้ำเนี่ยดินจะฟูพูนขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวคุณได้ดูเห็นเห็นเลยค่ะ น้ำนี่จะใสนะคะน้ำใสไหลเย็นปลา <laughs> คำกรอนคำกรอนนะคะ <laughs> อ่า อันนี้เห็นได้ ชัดเจนมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะดินจะฟูนะคะฟูดินจะฟูขึ้นมานะคะ โดยอัศจรรย์เลยค่ะ อันนี้ดอกบัวบานไปละนะคะแต่อันนี้ดอกใหม่ เห็นไหมคะพ้นน้ำแล้วจะจะมาเป็นระยะระยะระยะนะคะ บ้านดิฉันนี่จะดอกบัวนะคะจะจะโชว์เสมอค่ะใครที่มาเยี่ยมนี่โอ้โห วันนั้นเพื่อนมานะคะทุกกระถางนี่บานเต็มเลย
อืมรับแขกดีจัง
แต่วันนี้ โอ้รับแขกค่ะรับแขกหายาก อันนี้เตรียมแล้วค่ะนี่นี่
โอ้
เตรียมจะบานนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะว่าดิฉันไม่ได้โกหกเลยคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะคะ ดอกนี่ดอกของดอกบัวดอกบัวนี่จะออกอยู่เสมอนะคะที่บานไปแล้วก็มีไอ้ที่ ผุดขึ้นมาก็มี
ดอกไม่ขาดเลยเนาะ
ไม่ขาดเลยค่ะ
อ๋อขนาดไม่ได้โดนแสงมากแล้วนะเนี่ย
อ๋อบ่ายๆนี่แสงจะลำไรค่ะ
อืม
แสงนี่จะสาดมาใบบัวนี่จะเป็นมันนะคะ
โอ้
มันสะท้อนแสงเลยนะคะ
ดีจริง
เป็นมันจับสะท้อนแสงอาทิตย์เลยนะคะแสงแดดอะ
ๆอย่างนั้นเลยเหรอโอ้
แสงแดดนี่จะก็จะสาดลำไรนี่ใบบัวนี่จะรับเลย
อืม
อ่ะ สวยค่ะดิฉันเดินชมอยู่เสมอ
อืม
อ่ะ อันนี้สีม่วงค่ะ สีม่วง บานไปละ เดี๋ยวตามดิฉันมาอีกนะคะ ยังยังไม่หมดยังมีอีกนะคะ แหมได้หลายอย่างแล้วนะ ดอกไม้บ้านดิฉัน <laughs> บริเวณแคบๆน้อยๆนะคะ มันมัน อ่ามานะคะ โอ้โห แสงแดดกำลังสวย นี่ค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ เห็นไหมคะ ความสดชื่น สดชื่นนะคะ แล้วดอก ดอกของเขานี่จะสด สีสด ไม่มีตัวหนอน ไม่มีแมลง ดิฉันจะพ่นเลยนะคะ พ่น ฉีดฟืบลงไปนะคะ เอ่อ มีสี สีแดง สีชมพู อันนี้สีอะไร สีส้มนะคะ สวยมาก เวลาเขาบานนี่เขาจะพรึบเลยนะคะ ถึงจะแม้ว่าจะมี เอ่อ เป็นกลุ่มเล็กๆ แต่เมื่อบานมาแล้วนี่ โอ้โห คุณคะ สวยมากเลย เขาจะบานพร้อมกันเลยนะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ ยาวๆ เราอย่าตื่นสายเหมือนคุณนายนะคะ <laughs> คุณนายเขาตื่นสายแล้ว เราตื่นเช้าๆนะคะ <laughs> สดชื่นค่ะ สดชื่น อ่ะ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็ม อ่า คุณ คุณมาดูใกล้ๆนะคะ ว่า เนี่ยเห็นไหม ยังมีดอกตูม ดอกบานนะคะ จะเป็นพุ่มสวยงามมากเลย อย่างละนิดละนิดนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ส่วนในบริเวณบ้านของเรานะคะ นี่มาค่ะ สวยไหมคะ <laughs> ไม่ใช่กระดาษนะคะ แต่เป็น แต่เป็น เอ่อ ไม้ประดับของจริง มีชีวิตเหมือนคนเรานะคะ ไม่ใช่กระดาษเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า เอ่อ การเจริญเติบโตนะคะ มัน มันไปโดยอัศจรรย์นะคะ เนี่ย เอ่อ ใบคุณสังเกตได้เลยนะคะ ว่าใบคุณดูที่ใบก่อนนะคะ ต้นไม้จะทุกอย่างทุกชนิด คุณดูที่ใบ ถ้าใบของเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะผลิตอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้ดี แล้วจะนี่แหละค่ะ ผลงานของเขาที่ออกมานะคะ เอ่อ สวยมากเลย ไม่ใช่กระดาษนะคะ ของจริงค่ะ นี่แหละค่ะ ความวิเศษของ RD สองห้าห้าหนึ่ง ของ Dr. Gon Sukkasem นะคะ เออ ยังมีอีกค่ะ ยังมีอีก อันนี้เฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้านี่ดิฉันกำลังจะ หาสีหลากหลายนะคะ แต่อันนี้สีขาวเพราะว่าเขาจะอยู่คู่กับไม้ประดับ ด้วยกัน เดี๋ยวจะหาสีมาแซมใหม่นะคะ เอามาปลูกขยายพันธุ์อีก เดี๋ยวจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Dr. Gon นี่แหละค่ะ แต่เฟื่องฟ้าเขาง่ายนะคะ ง่ายปลูกง่าย ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ บริเวณบ้านของดิฉัน
เราจะบอกเคล็ดลับได้ยังว่า
อ๋อได้แล้วค่ะ
อ่า
ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะคะ ว่าความวิเศษของ RD สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย ของเขาเนี่ยดีจริงๆนะคะ ดีใช้สำหรับไม้ดอกไม้ประดับในบริเวณบ้านของเราทำให้บรรยากาศบ้านของเราสดชื่นนะคะ ถ้าท่านสนใจหรือเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นอยู่ที่ดิฉันได้บอกเล่าเนี่ย เชิญติดต่อได้นะคะ ดิฉันจะดีใจมากเลยค่ะนะคะ ว่าโอ้โหประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับหรือ RD สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยมีมากมายหลายประการนะคะ นอกจากจะทำให้เราอารมณ์ดี ไม่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณของเรานะคะ ไม่มีสารพิษนะคะ ลูกหลานของเราไม่ต้องกลัวค่ะ วิ่งได้สบายมากนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ของดิฉันค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ คุณแดงค่ะ นะคะ
เอ้ยแหมเผยเผยความลับตอนสุดท้ายเลยเนาะ
<laughs> แหมถ้าเผยตอน
อืม
ต้นๆนี่คุณก็ได้ชมดอกไม้ไม่ทั่วนะคะ เหตุผลค่ะ เหตุผล <laughs> เอ่อสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอ
โอเคเนาะ
เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่นะคะ ว่าดิฉันจะพาชมอะไรอีก เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ